สวัสดีครับ ArmJaturA ครับ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องทฤษฎีของเหลวสีแดงของแนนโนครับ หรือจริงๆก็คือเลือดของแนนโนนั่นเองนะครับ แต่ก่อนไปรับชมรับฟังกันเนี่ย อาร์มขอเพียงแค่ 7 ไลค์เท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาร์มทำคลิปต่อไปนะครับ เมื่อกดไลค์กันแล้วเนี่ยไปชมคลิปกันเลยหลายๆคนนะครับคงเข้าใจว่ายูริเนี่ยสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ด้วยการสำลักเลือดของแนนโนในอ่างน้ำนะครับ หลังจากนั้นนะครับยูริเนี่ยก็คอยไปปรากฏตัวในทุกๆที่ที่แนนโนไป เพื่อไปขัดขวางแนนโนนั่นเองครับ แต่หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะยูริเนี่ยได้ถูกรถมินนี่ชน แล้วก็สามารถฟื้นคืนชีพมาได้ตั้งแต่ตอนนั้น แต่อาร์มขออธิบายแบบนี้นะครับว่าเด็กใหม่ซีซั่น2หรือว่า Girl from Nowhere ซีซั่น2เนี่ยเหตุการณ์กำเนิดยูรินะครับเป็นเหตุการณ์แรกเป็นไทม์ไลน์แรกเลยนะครับที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะครับแต่เพื่ออรรถรสในการรับชมนะครับเขาจึงเอาตอนกำเนิดยูริเนี่ยไปไว้ใน EP ที่ 4 ครับเพื่อจะได้เอามาเฉลยนะครับว่ายายโบแดงที่ปรากฏตัวใน EP แรกๆเนี่ยคือใครครับกลับมาที่เรื่องของยูรินะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าหลังจากที่ยูริเนี่ยสำลักเลือดของแนนโนไปก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยยูริเนี่ยก็มีพลังเหมือนแนนโนหรือเปล่าจริงอยู่นะครับที่ยูริเนี่ยรู้ความเคลื่อนไหวของแนนโนทุกฝีก้าวเลยนะครับแต่จากที่ดูเนี่ยยูริก็ไม่ได้มีพลังวิเศษที่เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นการชุบชีวิตของยูริขึ้นมาใหม่เนี่ยน่าจะเป็นความตั้งใจของแนนโนอย่างแน่นอนครับโดยน่าจะเป็นแผนของแนนโนนะครับถ้าเกิดว่าทำให้ยูริเนี่ยซึ่งเป็นคนธรรมดาและได้มีพลังวิเศษใกล้เคียงกับแนนโนและคอยพิพากษาทำหน้าที่แบบแนนโนบ้างเนี่ยโลกของเราจะเป็นยังไงครับอ๋อแล้วก็พูดถึงเรื่องของเหลวสีแดงนะครับหรือว่าเลือดของแนนโนเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่มีน้องผู้ชายคนนึงเนี่ยกำลังยืนกินไอติมอยู่ที่หน้าเสาธงนะครับแล้วอยู่ๆก็มีเลือดของแนนโนเนี่ยหยดลงมาบนไอติมแล้วเขาก็ได้เลียเลือดของแนนโนเข้าไปโดยบังเอิญครับ หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้ชายคนนี้ซึ่งในซีรีส์ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเด็กผู้ชายคนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ครับกับเด็กผู้ชายคนนั้นเด็กผู้ชายคนนั้นอาจจะมีพลังวิเศษในการพิพากษาแบบแนนโนก็ได้หรือบางทีแล้วอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเพราะว่าของเหลวสีแดงหรือเลือดของแนนโนเนี่ยสามารถถ่ายทอดพลังให้กับเด็กผู้หญิงได้เท่านั้นเพราะว่าเรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า Girl from Nowhere ครับอาจจะถ่ายทอดพลังให้กับเด็กผู้หญิงเท่านั้น หรือจริงๆแล้วนะครับเราทุกคนเนี่ยโดนหลอกหมดทุกคนเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นของเหลวสีแดงหรือเลือดของแนนโนก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับที่ยูริสามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้เนี่ยเป็นเพราะความตั้งใจของแนนโนล้วนๆเลยทุกคนลองคิดภาพตามนะครับว่าแนนโนเนี่ยถูกทำร้ายถูกฆ่ามาแล้วกี่ครั้งกี่หนนะครับจะไม่มีสักครั้งเลยเหรอครับที่เลือดของแนนโนเนี่ยจะกระเด็นไปเข้าตาหรือเข้าปากของคนที่ทำร้ายแนนโน ถ้าเกิดว่าเลือดเนี่ยมีผลต่อการสืบทอดพลังวิเศษจริงๆนะครับป่านนี้คงมีคนที่มีพลังวิเศษอย่างแนนโนเนี่ยเต็มไปหมดแล้วนะครับแล้วอย่าง EP สุดท้ายที่ยูริเนี่ยปาดเลือดของตัวเองให้กับจุนโกะนะครับเพื่อส่งต่อพลังให้จุนโกะเนี่ยไปพิพากษาคนทำความผิดบนโลกมนุษย์แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพียงแค่ความเข้าใจผิดของยูริก็ได้นะครับเพราะอย่างในซีรีส์เนี่ยก็ไม่ได้ปรากฏนะครับว่าจุนโกะเนี่ยมีพลังวิเศษอะไรเลยและในฉากสุดท้ายนั้นเนี่ยแนนโนก็ยังไม่ได้ตายด้วยนะครับแนนโนเนี่ยยังคงนั่งเฝ้าดูยูริแล้วก็จุนโกะจากดาดฟ้านั่นเองครับก็ต้องมาคอยลุ้นกันว่าเขาจะมีซีซั่น3เนี่ยให้พวกเราได้ชมกันหรือเปล่าครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับทฤษฎีของเหลวสีแดงหรือว่าเลือดของแนนโนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาร์มด้วยนะครับคลิปนี้เนี่ยต้องลากันไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ารับรองว่าอาร์มจะนำเรื่องราวแบบนี้มาฝากกันอีกแน่นอนก่อนจากกันอย่าลืมกด subscribe ให้อาร์มด้วยนะครับไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย